ครับโดนแล้วโอ้โหแต้มที่3มาแล้วจังหวะนี้นะติด โอ้โห ตัวนี้เป็นกระสอบปุ๋ยครับ ปุ๋ยหมักตาปะเชง นี่ไง กัดที่เผลอ
สุดยอดครับกิ้งก่าคูกูโร่ครับสุดยอด โอ้
เป็นไงครับเป็นไง
โหเต็มปากครับดูดิโอ้โห
มาครับทุกคนวันนี้กลับมาตีปลาช่อนกันในรอบเป็นเดือนเลยนะไม่ได้ออกตีปลาช่อนมานานมากเลยครับ วันนี้มากับไต่ติ๊ดนะครับเหมือนเดิม มากับเซียนปลาพักไห่ฮะเดี๋ยวเราลองไปล้อตีปลาช่อนกันดูเพราะวันนี้เราจะ มีผลงานไหมเดี๋ยวขี่รถก่อนครับเดี๋ยวไปถึงหมายแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดู ไปลุยทางไม่ดี มาถึงหมายกันแล้วฮะไต่ติ๊ดนำล่อง เอากบยางลากดูก่อนตรงนี้ มันน่าพอมีปลานะ
บ่อนี้ที่แจ็คมาแล้วเขาได้เยอะๆบ่อแรกอะ
บ่อไหน
บ่อเนี้ย เขาค่อยเข้าไปข้างใน
อ๋อ ริมเข้าไป สายนี่ 0.8 เองนะครับ ช็อกหน้า15 ปอนด์ ชุดนี้นี่ปลาช่อน2 ขีดก็สนุกแหละ โอ้โห พุ่งใส่พุ่งใส่ ตัว2 ขีดได้ เดี๋ยวนะเอาตีไม่ตรงเลย ปลาช่อนมันอยู่ริมๆอะ เหยื่อผ่านมีอาการเลย ไม่น่าจะซ้ำแล้วดูจาก น้ำมันใสด้วยนะครับ เฮ้ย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  ไต่โดนแล้ว นู่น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  โอ้ไต่เข้าไปโดนอยู่ข้างบนนู่น เอาได้เปล่า ฮะ <laughs> เดี๋ยว โอ้ย ใหญ่ปะ
ได้พี่นอนเนี่ย
ทำไงอ่ะ ฮะ <laughs> ฟังแค่นี้
อยู่ดิเฮียแต่มันลึกเว้ย
อ๋อ
เอาไงดีวะ
สายหวานซะด้วยไง เอาตัวยังอยู่ตัวยังอยู่
ใช่อะสิ เนี่ย
ต้องลงไปใกล้แล้วดึงใกล้ๆอ่ะ เฮ้ยมันติดนิดเดียวเองนะนี่ปลานอนอยู่ปลานอนอยู่
เขาก็นอนเขาไม่ดิ้นไม่เหี้ยอะไรเลย
ค่อยๆค่อยๆเอ้ยสายสวย
ผมกลัวบุ๊บลงไปเนี่ย
เดี๋ยวก็หลุดเขย่าหน่อย เออ อย่าให้หลุดนะ ไม่ลองแค่นี้นะ ไม่ดำขึ้นมาเลยอ่ะ เอ๊ ดู
สุดยอดครับ
ลองแค่นี้ อุ้ยสวยๆนี่ว่า
น้ำปีครับถ่ายรูปถ่ายรูปดิ สุดยอดครับกิ้งก่าคูกูโร่ครับสุดยอด
เป็นไง
โอ้ตัวนี้ได้เลย
ได้ปลาแล้วสบายใจนะ
ใส่หวานด้วย
ใส่หวานนะชุดเล็กใส่หวาน <laughs> ลองนิดเดียว
เฮ้ยมันมีอีกมันมีตัวอีก เนี่ยมันอยู่ตรงมุมนั้นน่ะมันก็ดิ้นมันดิ้นใส่กูอยู่
ชอบอ่ะ ใช่เหรอ
เออลองดิ
ลองเล็กๆกันนะ ที่ส่งที่ใส่ปลามาปะเนี่ย
ไม่เอามาเลย ไม่คิดว่าจะได้ปะ
ดี ดีดีดี โอ้ยดูล่องดิ ไม่มีปลาได้ยังไง เข้าปลาไปไหนหมดวะ
อาจจะอยู่แถวนี้แหละ หรือไม่มันก็ไม่ได้อยู่แถวนี้
อุ้ย ใหญ่ด้วย อุ้ย ใหญ่ด้วย ใหญ่ด้วยโอ้โหย เผลอแวบเดียวเป็นไงเผลอแวบเดียวเป็นไงโอ้โหตัวเป็นโลเผลอแวบเดียวเป็นไงโอ้โหตัวเป็นโล มาแล้วไง มาแล้วไงค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นคันมึงก่อน ค่อยๆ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  โอ้เห็นวงน้ำกัดก็รู้แล้วว่าใหญ่อะ ค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆนะ โอ้ติดลึกติดลึก ระวังสะบัดหลุด เอา gripper กูไหม เอา gripper กูไหม
มา
เอาไปเร็วๆคีบปากล่างให้ได้ก็อยู่แล้ว gripper เนี่ยไม่หลุดหรอก ถือคันให้ถือคันให้ ค่อยๆค่อยๆ โอ้ยไต่แย่งปลาลูกค้าหมดเลย ดู โอ้ตัวเป็นโลตัวเป็นโลตัวเป็นโล
โอ้โหดูดิครับ
เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไง
โอ้โหเต็มปากครับดูดิโอ้โห ปลาไปไหนวะ
ปลดไปเลย
เฮ้ยถ่ายรูปก่อนเนี่ย
ไอ้เงย
เดี๋ยว ดูสองตัวเลยเนาะ สองตัวเลยเนาะ
โอเคไปกูไปก่อนแล้ว ข้างหน้าเสร็จเนี่ยตัวหน้าเสร็จกูเดี๋ยวดู ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วต้องเดินนำของมันแหละ เฮ้ยหูมัน โหตรงนี้มันเป็นไอ้นี่ มันเป็นรอยต่อเข้านา นอนเฝ้ารอยต่ออยู่ โอ้โห เฮ้ยปลาไม่ได้มีตัวเดียวของล็อกหรอก แต่ก็ไม่แน่ โอ้โห ไม่ยอมไต่เขานะนี่เห็นไหมปลามันมานอน นี่ฮะมันนอนต่อตรงเขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเป็นรอยต่อนะครับรอยต่อเข้าน้ำเข้านา มันมานอนดักลูกปลาอยู่ในพุ่มเนี่ยผมหันมาจังหวะที่ปลากัดพอดี เฮ้ย เหมือนจะเห็นตัวจิบนะ ไม่รู้ใช่ปลาช่อนหรือเปล่า ปลาช่อนหาย ไปเดี๋ยวเราเอาไปซ้ำข้างหน้ากัน ที่เตะติดเขาได้ตัวแรกนะ จะไม่ยอมต้องทำแต้มตีตื้นนะ เฮ้ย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 แบ่งปลากูมั่ง
ตัวใหญ่ขนาดนี้นะ แต่แม่งก็ไม่เข้า2 โลไอ้เหี้ยเดือนได้2 โล
ครับโดนแล้วโอ้โหแต้มที่3มาแล้วจังหวะนี้นะติด โอ้โห ตัวนี้เป็นกระสอบปุ๋ยครับ ปุ๋ยหมักตาป้าเชง เบลเลอร์เลยตัวนี้ ท้องฟ้ามาเลย
ไอ้คิวเพิร์เจอร์ชิบหายเลย
นะครับ นักตกปลาหนุ่มหล่อ
ตายแล้วกู
ชีวิตดูเหนื่อยนะคนเครียดไม่รู้จะเอาอะไรใส่ปลา
ถ่ายรูปหน่อย
ปลาก็ตีดิ นี่ไง กัดที่เผลอ โดนเลย <laughs> มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยไม่นับขนาดนะ ได้1แต้มแล้วนะ นับจำนวนได้ถ่ายให้หน่อยเร็ว นี่ครับ
กบยางนะครับ
กบยางนะกอบครับเป็นไงปลาช่อนตัวนี้น่าจะ ครึ่งโลผมว่าน่าจะถึงน่าจะได้อยู่เทียบกับมือ ไงไล่ตัวเลย
ไล่ตัวครับโอ้ยดู
โอ้ใช้ได้นะ
ยอดครับ
กบยางมันตัวใหญ่ปลามันเลยดูตัวเล็ก มาแล้วเว้ยแต้มแรกเว้ย
เย้ ยอดครับผมสุดยอดครับ
เนี่ยเมื่อกี้มันนอนเฝ้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับ พอเหยื่อลงจากผักตบเนี่ยมันกัดเลย มาแล้วแต้มที่2มาแล้วโอ้โห หลุด ตัวมันเล็กฮะวัดไม่เต็มมือด้วย ตรงนี้มันน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันน่าจะเป็นปากท่อนะมันน่าจะมีท่ออยู่นะตรงนี้ โอ้ โดดกัดเลยครับ นึกว่าจะ ได้แต้มตีเสมอไต่ติดแล้ว แสดงว่ามีหลายตัวนะเนี่ย ไป เดี๋ยวเราล้อกลับกันอีกหน่อยหนึ่งครับน่าจะพอมีใหม่ให้ตีอยู่อีกนิดนึงเดี๋ยวเรา ไปดูอีกสักนิดนึงไม่รู้ว่าจะ ได้ตัวไหมฮะ เวลาจะหมดละ โอ้โหไม้นี้บอกเลย ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตแล้ว เออเลี้ยงไม่โตจริงอะไปเถอะไปแยกย้าย ปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
พึ่งบุญพึ่งบารมี
เฮ้ย ยอมให้ก่อนวันนี้ยอมให้ก่อน